อาณาจักรอาณาจักรหนึ่ง มีการเคารพและบูชายัญกับพระราชา จากนั้นก็มีสิ่งบางสิ่งบางอย่าง นั่นก็คือพระราชาที่ลงมาจากฟากฟ้า มองหาเส้นทางนี้ มองหาเส้นทางนั้น ในการที่จะขยายอาณาเขต จากนั้นก็เจอไก่กระตากที่โกรธจัด แล้วฉันก็แอบอยู่หลังหิน นั้นก็ยิง เฮ้อ เฮ้อ ไก่บอกว่าขอตาย หลังจากนั้นก็มอบอาหาร มอบสิ่งของต่างๆ มาบูชายัญต่อ นี่ฉันเป็นพระราชาเหรอเนี่ย อืม การที่เขามอบของมาให้ฉัน อ๋อ ปิ๊งไอเดีย ฉันนี่แหละคือพระราชาแหละทุกคน อ่า ได้คนมาเพิ่มนะฮะ จากนั้น ก็กดเยี่ยมเยี่ยมแบบชอบชอบ เออลืมเปิดคลิป <laughs> โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ก็มาอยู่กับเกม ข้าคือพระราชานะ หรือว่า Me is king <laughs> ตอนนี้ก็คือแบกไก่ไปให้เราละ อ่า แบกไก่หนึ่งน่อง เอามาถวายฮะ เดินตอกแตะตอกแตะมาเลย เออ แล้วจากนั้นก็คือไปเก็บเสบียง อันนี้คือการสุ่มกาชา เป็นนักเก็บเกี่ยว มีค่าตอบแทน เอ้ย มี มีค่าจ้างก็คือเอาเนื้อเนี่ยไปตามล่านะ อืม กระดานจ้างงานจะช่วยคุณเอง กดเลย ตอนนี้เนื้อไม่พอ เก็บไปอีก จากนั้น เฮือ เฮือ ฉันจะไปสับกิ่งไม้ <laughs> กิ่งไม้ท่อนจิ๋วๆ ฉันจะสับมันเองอะเชื่อ ฉันจะเอาไก่มาถวายค่ะ ไก่แค่น่องเดียว <laughs> โอเค อันนี้ก็ตารางนี่เหมือนจะวาดได้แล้วไหม โอเค กดเลย เฮ้ย อะไรอยู่พุ่มไม้ ตะเดินตะเดินตะเดิน คนตัดไม้ เป็นผู้สาวชาวไร่ มาแล้วฮะ มาแล้ว มาแล้วฮะ วิ่งมาแบบสี่คูณร้อย ฉันต้องการอันนี้หนึ่งอัน แต่ฉันยังไม่มีเลย เดี๋ยวรอแป๊บ เดี๋ยวให้ไปยิงไก่ก่อน <laughs> ยิงไก่อันบิ๊กเบิ้มของเราก่อน เออ นี่ ปิ้วปิ้วปิ้วดี อ่า นักเก็บเกี่ยวนี่เอาซากทรัพยากรนี่มาเพื่อพื้นที่ก่อสร้างอ่ะนะ ฟรี ฉันต้องการอันนี้อันหนึ่งใช่ไหม ได้เลย ฉันเอามาให้แล้ว นี่ เอาไปเลย ฟันกิ่งไม้ ฟันท่อนไม้ แล้วฉันก็ยิงไก่ ฉันเอาไก่มาถวายค่ะ ฉันกำลังสับ ฉันกำลังสับต้นไม้ ทิ้ง เฮ้อ เฮ้อ นี่แน่ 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 <laughs> ต้นไม้ไม่ร่วงสักทีนึง เอามาแล้ว มาแล้ว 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 ได้แล้ว ได้แล้ว ฉันจะไปหาไก่ ไก่อยู่ไหน ไก่อยู่ไหน เออ นี่แน่ ไม่รอฉันหรอกอีปิ้ว ปิ้ว ปิ้ว ฉันจะสู้ <laughs> เออ ฉันฉันส่วนฉันก็ตัดท่อนไม้อยู่นะ นี่ ฉันใช้แรงสุดเกิดเลย อ่า ตึงตะดึงตึงตะดึงตึงตะดึงตึงอุ้ย นี่แน่ ฉันจะฟันบลูเบอร์รี่มาให้ท่าน สมกาชาใหม่ กระดานจ้างงานพบคนงานใหม่ละ เฮ้ย อะไรอยู่ในพุ่มไม้ ยา แล้วเก็บเกี่ยว มาแล้วตะดังต้องเต็งตะดังต้องเต็ง ยา อ่า ฉันก็กำลังเดินขึ้นมา เดินมาเรื่อยๆแล้ว ร้านเปิดแล้วตอนนี้อ๋อนี่นี่ร้านเปิดแล้ว เปาเรียกคนใช้มา เย้ มาจากฟากฟ้า อย่า กลายเป็นคนงานใหม่ คืออาชีพนักสำรวจ ของมาถวายค่ะเอ้ยฉันรู้สึกดีใจมากเลย ฉันได้ของฟรีกินทุกมื้อ เอาล่ะสุ่มกาชาใหม่เรียกคนมาใหม่ ย่า เออ หินอาปากพูดได้ ย่า ออกมาเป็น อันนี้ใครอ่ะ คนงานชำนาญการที่เก่งขึ้นมากกว่าใคร คนงานดีเด่น ว้าว เยี่ยมไปเลย เขากำลังขยายพื้นที่ ระวังโดนฟัน เอาละ เราไปยิงไก่กันเถอะ ไปเลย อย่า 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 ฉันรู้สึกดีใจจริงๆ กับการที่ได้เป็นพระราชาที่นี่ เอาล่ะ เราไปสำรวจกันเถอะ ไปเลย เย้ ฉันวิ่งไปอย่างรวดเร็ว ไม่มีใครเร็วกว่าฉันได้ เย้ ร้องสิบครั้ง โอเค ไปเลย เราจะไปยิงไก่กันต่อ ไปเลย เราจะฟันต้นไม้ มาฟันต้นไม้กัน เฮ้ยชะ เฮ้ยชะ เราต้องแข่งทันแข่งกันทุกคน เอ้ยชุบเอ้ยชุบ เย่เย่ อัปเกรดบ้านเมืองเพิ่ม เพิ่มเตียงสองเตียง ดูสิ เฮ้ยไก่ไก่วิ่งมาแล้วน่ะไก่วิ่งมาให้ข้า <laughs> เออนี่ก็เดินเข้าไปในบ้านแล้ว เพื่ออัปเกรดบ้าน บ้านนี้อัพขึ้นแล้ว เพิ่มเข้ามาเป็นสามเตียงฟาร์มเพื่อการเก็บเกี่ยวเพิ่มอาหารมากขึ้น เอาไปเลย ฉันเหนื่อยมาก ฉันเหนื่อยมากในการที่มาทุบที่ดิน ทุบที่ดิน คนนั้น คนนั้น คนนั้นก็ทุบอะไรอยู่ <laughs> ดูแบบมีการทุบหินเพื่อให้หินนั้นพังเรื่อยๆ แต่พันระเบิดแล้ว ด้วยร่างกายของเขา เปิดแล้วไหนดูซิ ว้าว ทุ่งหญ้าเขียวขจี เอาล่ะกำลังจ้างงานพบคนงานใหม่ เฮ้ย อะไรอยู่ในทุ่มไม้ ตึดึงตึดึงตึดึง คนงานโรงงานก่อสร้าง เพิ่มเลยอุ๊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  อยู่ๆเขาก็โผล่มาจากต้นไม้ ให้คนงานที่เหนื่อยไปพักที่บ้าน ใครที่เหนื่อยพักที่บ้านได้นะ โอเค วันนี้ก็เกมก็มีประมาณนี้ เดี๋ยว การจะมาอัปเดต เอ่อ เรื่องอาณาจักรแล้วกันเนาะ ขอให้อันนี้ก็คือพัฒนาไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน โอเคค่ะ วันนี้ก็บ๊ายบายนะ เจอกันจ้า